เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นทั้งหลาย เคยสงสัยกันบ้างไหมว่า ชีวิตใต้ผิวน้ำเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ว่ายไปว่ายมา กินอาหารเมนูเดิมๆ แล้วก็พ่นฟองปอดลอยหน้าลอยตาไปวันๆ นะเว้ย วันนี้ช่อง PetTalkTan ของเราขอเปิดโปงความลับที่ซ่อนอยู่ในตู้ปลาที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน มาดูกันว่าเหล่าปลาอย่างพวกเราเนี่ยเขามีเรื่องอะไรเม้าท์กันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไอ้มนุษย์จอมวุ่นวายพวกนั้นไงล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะ เพราะวันนี้ปลาหางนกยูงอย่างผมจะพาพวกคุณไปพบกับเรื่องราวสุดพีค ความลับสุดยอด และปฏิบัติการกอบกู้ศักดิ์ศรีปลา ที่รับรองว่าคุณจะต้องอึ้ง ทึ่ง และฮาน้ำตาเล็ด ถ้าพร้อมแล้ว ลุย เอาล่ะ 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 ขอแนะนำตัวก่อนนะ ผมคือหางนกยูงจอมซ่า ผู้เป็นศูนย์กลางแห่งข่าวสารและความบันเทิงประจำตู้ปลาแห่งนี้ และนี่คือไอ้ทองขี้ลืม เพื่อนซี้ที่ถึงแม้จะความจำสั้น แต่ก็เป็นผู้ฟังที่ดีเสมอ ยกเว้นตอนที่มันจำไม่ได้ว่าผมพูดอะไรไปแล้วบ้างนะ เนี่ย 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 ไอ้ทอง แกเคยสังเกตไหมว่า ไอ้มนุษย์เนี่ย มันชอบมองเราด้วยสายตาแปลกๆ อะ เหมือนจะเข้าใจ แต่ก็ไม่เข้าใจ ก็มันมองทุกวันไม่ใช่เหรอหางนกยูง ไอ้ทองพูดขึ้นพร้อมกับว่ายวนอยู่กับที่ แกก็พูดงี้ทุกวันเหมือนกันแหละ โถไอ้ทอง นี่มันไม่เหมือนเดิมเว้ย วันนี้มันเอาไอ้ตัวขนฟูๆ สี่ขาที่ชอบเห่าหอนนั่นมาจ้องพวกเราอยู่นานสองนานเลยนะเว้ย ฉันได้ยินมันพูดว่า ดูสิเจ้าตูบ พวกปลาพวกนี้ดูว่างงานดีเนาะ ว่างงานบ้านแกสิไอ้มนุษย์ พวกฉันน่ะกำลังประชุมลับเรื่องแผนยึดครองโลกต่างหากเล่า ผมได้แต่บ่นในใจนะ ไม่กล้าพูดดังเดี๋ยวโดนงดอาหาร ไม่พอยังไม่พอ ไม่ใช่แค่มนุษย์นะเว้ย สัตว์รวมโลกด้วยกันเนี่ยแหละตัวดีเลย